ช่วงโบราณอุบาย
เออเจ๊ครับเจ๊ครับคือวันนี้เนี่ยนะครับพอเจ๊ปิดร้านปุ๊บผมขออนุญาตกลับบ้านปั๊บเลยนะครับ
หืม ไม่ได้ต้องอยู่ช่วยเจ๊ปิดร้านให้หมดก่อนเคลียร์ของ
มันไม่ได้ครับเจ๊ครับผมไม่กล้ากลับบ้านดึกๆดื่นๆนะครับผมกลัว
สันสันจะไปกลัวอะไรเช้าก็เดินมาร้านจากร้านก็กลับบ้านจากบ้านก็มาร้านจะไปกลัวอะไร
เอาก็สมัยก่อนมันไม่กลัวแต่เดี๋ยวนี้มันกลัวไง
กลัวทำไมเนี่ยใครพูดอะไรให้เข้าหูเหรอถึงได้กลัวขนาดนี้
เอาก็ได้ยินมาไงครับเจ๊ครับโบราณเขาว่าไว้คุณผู้ชมห้ามชวนใครกลับบ้านโดยไม่เอ่ยชื่อผมกลัว
อุ้ยกลัวอะไรนักหนา
โบราณอุบายที่ว่าห้ามชวนใครกลับบ้านโดยไม่เอ่ยชื่อนั้นนะคะ มีที่มาจากพื้นที่สมัยก่อนเต็มไปด้วยป่า ความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจก็มีอยู่ค่ะ และคนสมัยก่อนก็จะไปไหนมาไหนด้วยการเดิน เดินผ่านป่าบ้าง เดินผ่านวัดบ้าง เดินผ่านป่าช้าบ้าง เวลาจะชวนใครไปบ้านระหว่างทางก็จะเอ่ยชื่อด้วยเพราะถ้าหากเผลอชวนแบบดื้อๆ อาจมีสิทธิ์ได้สิ่งที่ตามองไม่เห็นกลับมาอยู่บ้านด้วย ซึ่งโบราณอุบายนี้ก็ยังสามารถยึดถือปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรมีสติ หากจะชวนใครไปไหนมาไหนด้วย ให้เอ่ยชื่อคนที่เราต้องการชวนทุกครั้ง ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ อย่าเอ่ยปากชวนส่งเดชยิ่งเวลากลางค่ำกลางคืน ยิ่งต้องระวังกันเลยนะคะ เจ๊ขอบอก
โอ
นี่
้
แสดงว่าสันเนี่ยกลัวใช่ไหมกลัวใจตัวเองว่าเผลอจะไปชวนใครกลับบ้านโดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับเจ๊ครับเพราะเดี๋ยวนี้ด้วยความกลัวไงระหว่างทางผมเจอใครปั๊บผมชวนกลับบ้านทุกคนเลยอะแล้วพอชวนเสร็จปุ๊บก็มานั่งนึกเฮ้ยเมื่อกี้เราเรียกชื่อเขาหรือเปล่าไง
อืม เห็นไหม
ไม่ใช่อะไรไงกูว่าจะไปเผลอชวนคนที่ไม่ใช่คนกลับบ้านด้วยอะดิ
นี่เนี่ยล่ะโบราณโบราณก็ถึงว่าแฝงคำสั่งสอนไว้ทุกอย่างทำอะไรต้องมีสติคิดให้ดีถ้าอย่างนั้นเรียกว่าหาเหาใส่หัว
อืม ใช่เลยครับเจ๊ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยนะครับถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องของโบราณอุบายนะครับหรือว่ามีเรื่องเด็ดๆโดนๆที่อยากรู้เนี่ยนะครับถามมาได้เลยครับที่ Facebook รายการเจ๊รู้สรรหามาเล่าครับรับรองได้เลยว่าเจ๊ของผมคนนี้รู้ทุกเรื่องฮะ
แน่นอนค่ะเจ๊จะรู้ทุกเรื่องเลยนะคะยกเว้นไม่รู้เรื่องตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นแหละค่ะ <laughs> เจ๊รู้นะจะบอกให้เป็นเรื่องที่พิเศษสุดโดยที่คุณไม่รู้ด้วยแหละ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วกลับมาติดตามรายการเจ๊รู้สรรหามาเล่าได้ให่ม่ทุกๆวันอังคารหนึ่งทุ่มตรงทาง
สรรหามาเลา
พี พี ที วี HD แห่งนี้ครับทางทีวีดิจิตอลช่องสามสิบหกทางเคเบิลและจานดาวเทียมช่องหกและสี่สิบหกครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วนะคะอยากจะบอกว่ารักคุณทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเจ๊ครับพอปิดร้านปุ๊บผมขอกลับบ้านปั๊บเลยนะครับ
ไม่ได้ต้องช่วยเป๊ะ
ช่วยใครนะ ช่วยใคร
ช่วยเป๊ะ
มีใครอีกคนเลย